ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเพื่อกองศรีครับทีมงานจากรักบ้านเกิด .com ครับ วันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาพบกับคุณลุงบุญส่ง อังคาสัยครับปศุสัตว์อาสาตำบลบ้านยางอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี วันนี้ครับจะพามาเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคการไล่ยุงในคอกวัวครับ ซึ่งเป็นปัญหากันมากเลย ซึ่งคุณลุงพร้อมที่จะเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ของรักบ้านเกิด .com ของเราครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ด้วยกันครับ โอ้โห เป็นปัญหามากเลยครับลุงในเรื่องของยุงแมลงต่างๆ ในคอกวัว
ครับผม
ตรงนี้คุณลุงเป็นปศุสัตว์
ครับผม
อาสาปศุสัตว์มีเทคนิควิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรครับ
ครับ มีปัญหาเราจังว่าเราเนี่ยมีกากไอ้มะพร้าวนะฮะที่เราคั้นเอากะทิไปแล้วนะฮะ
ครับ
เมื่อเราก่อไฟไล่ยุงนะเราจะเอาไอ้ กากมะพร้าวแห้งๆเนี่ยฮะโรยไปบนกองไฟนะ เมื่อกองไฟตัวนี้มันจะไปเผาไหม้กับไอ้ไฟแล้วมันจะเกิดฟัน
ครับ
ในฟันมะพร้าวนั้นผมไม่รู้ว่ามันมีสารอะไรบ้าง มันสามารถขับไล่ยุงที่ในคอกงัวนะให้หายออกไปได้
ครับ
ก็หรือหลังจากนั้นแล้วผมก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะมีทีเด็ดอะไรที่มากกว่านั้นอีก
ครับ
โดยเอาไอ้กากมะพร้าวแห้งๆเนี่ยไปผสมกับขี้วัวสดๆมาปั้นเป็นแท่งนะฮะปั้นเป็นแท่งปั้นเป็นแท่งแล้วก็ตากแดดให้แห้งสัก2-3
ครับ
แดดแล้วเราสามารถนำไอ้แท่งนั้นนะฮะที่ผสมขี้ไอ้นี้กากมะพร้าวแล้วเรียบร้อย มาจุดไฟไล่ยุงให้กับครอบครัวภายในบ้านได้อีกนี่เป็นช่วย ครั้งหนึ่งนะผมเคยทดลองตัวนี้กว่าจะได้สูตรตัวนี้ขึ้นมาแม่บ้านผมบ่นมากเลยว่ายุงมันเยอะแล้วจุดตัวนี้แล้วมันแสบหูแสบตา ผมว่ามันน่าจะได้ผลในการไล่ขับไล่ยุง ผมก็เลยมาเริ่มทำปั้นแท่งยากันยุงตรงนี้ไล่ยุงให้มาอีกครับ
อืม ครับผม
ครับ
เป็นไงครับ เทคนิคง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในคอกวัว ใช้แค่ กากมะพร้าว โรยบนกองไฟ จากนั้นครับผมมีการต่อยอดในเรื่องของการนำไปปั้นผสมกับขี้วัว จุดไล่ยุงในบ้านในครัวเรือนได้อีกด้วย ใครสนใจตรงนี้ครับ สามารถสืบค้นข้อมูลได้ที่ www.rakbankerd.com ของเราครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์บุญส่งมากๆครับผมที่มาให้ความรู้ยังไงโอกาสหน้าจะขออนุญาตมาร่วมพูดคุยใหม่นะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ